ถ้าเราติดเองเนาะผมให้ไปสังเกตเอาว่า
ครับ
อืม
มุมไหนที่คนมองเห็นชัด ระยะเนี่ยผมมองว่าไม่สำคัญหรอก
อืม ครับ
อืม
เพราะตอนผมติดเองอย่างไฟแดงเลี้ยวเข้าเนี่ยเขามองอะไรก่อนเขามองเสาไหนก่อนเขามองมุม
อืม
อืม
ไหนก่อนอันเนี้ยผมจอดรถติดเลย
อืม
ครับ
ผมถือว่าผมเองยังต้องมองเลย
อืม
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 แล้วผมพอถัดไปปุ๊บผมก็จะติดถัดไปเพราะว่าเขามองอันแรกเนี่ยเขาอ่านไม่ทันหรอก
อืม
เพราะเขาช่วงเขาเลี้ยว
อืม
แล้วลองไปติดอันที่สองอันที่สามอันนี้รอเขาอ่านแล้ว
อืม
อันเนี้ยเป็น
อารมณ์ อารมณ์เอาตัวเองที่ตั้งนะ
เป็นที่เอาเป็นที่ตั้ง
ก็เอาตัวเองที่ตั้งเหมือนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเมื่อก่อน
ใช่
ใช่
เชิญทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะ
ใช่ใช่ใช่
ทีละป้ายทีละป้ายทีละคำทีละคำ
ไล่ไล่กันไป
ใช่อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย
ไล่ไป ก็เป็นเทคนิคนั้นนะครับ
เออ พี่บอมสังเกตไหมทำไมแถวแถว
อ่า
เซเว่นโบสป้ายเต็มเลยอะค่ะ
ครับ
อืม
เออทำไมถึงคนชอบติด
เพราะมันเป็นจุดศูนย์รวมคนใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ติดเต็มเลย
ประมาณนั้น
เพราะว่าไปเหมือนไปจอดรถเวลาซื้ออะไรกินเดินออก
อ่า
อืม
มาทิ้งขยะดูดน้ำมอง
อืม อืม
อ่า
อืม
ใช่
ก็อ่านนะครับ
ใช่ไหม
อืม
อืม
เซเว่นร้านกาแฟ
มีรีวิวเต็ม
อะไรพวกนี้นะที่เป็นจุดศูนย์รวมคนนั่นแหละนะครับจุดรวมพล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ก็ไปติดในพื้นที่ของทรัพย์เรา
อืม ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ประมาณ
ทีนี้อีกนิดนึงเนี่ยถามให้น้องใหม่เยอะเหลือเกินพี่หนึ่ง
อืม
เวลาที่ติดป้ายของโจรครับพี่หนึ่งมันมีเทคนิคการติด
ครับ
ต้องมีระยะห่างยังไงหมายถึงระยะความสูง
อ๋
จำเป็นไหม
อ
อืมก็มีส่วน
ความสูงจำ
เห็นหลายๆที่โอ้โหเอื้อมไม่ถึงบางที่ก็ต่ำดินเลย
ความความ ความสูงจำเป็นไหม
ครับ
มีส่วนเนาะ
ก็ใช่
แต่แนะนำว่า
ไม่ต้อง
ถ้าเป็นเราติดนะแนะนำว่าไม่ต้องสูงมากหรอกเราเอาระดับสายตาเราอะ
เราไม่ต้องเงยหรือแหงน
ครับ อ่า
เราคิดว่าเราขับรถอะแล้วเรามองอะเห็นประมาณไหน
ไม่ค่อยมีคนมอง
ครับ
ระยะไหนเอาเป็นที่ตั้งเหมือนเดิม
อืม
อ่า
อืม
อันนี้คือ
คือเราอ่ะตัวเราเองเนี่ยพอมีทุนแล้วเรา
เราที่ตั้ง
ใช่
เน้นง่ายแหละ <laughs> ตัวเราก็คือ
ใช่ ใช่ อืม
อะไรที่เราทำเองมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
อืม
ใช่
ครับเพราะเราก็ทำงานหลายหน้าหรือว่าไปดูหลายทรัพย์
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีทีมงานที่คอยรับจ้างอยู่
ใช่
อย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลสุดท้ายมันอยู่ในพื้นที่
อืม
farming
ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็ต้องรู้จักคนกลุ่มที่รับจ้างติดป้ายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ให้ concept เข้าไปแล้วว่า
อืม
ติดเนี่ยต้องติดจริงนะถ้าเราไปสุ่มตรวจเนี่ยไม่ติดจริงเนี่ยคุณก็โดนเราคอมเมนต์เหมือนกัน
อืม อืม
ก็ใครทำมาถึง
ใช่
EP นี้แล้วก็
อืม
ถ้าอยากจ้าง
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราจะมี
มา
contact ไว้
อ่
มีอีกแล้ว
ให้
า
มี
<laughs> รับรองฝีมือดีเหมือนเดิม
มาที่เดียวครบ
มาที่
ผู้ชายคนนี้
เลย
เดียวครบ
มีทุกอย่างให้ครบเลยนะฮะ
เออ เออ
อืม
ได้ครับ
ก็
หรือว่าใคร ทำเกี่ยวกับ Facebook หรืออยากยิงโฆษณา เราก็จะมีคน
อ่า
ดูแลให้ตรงนี้เหมือน
<laughs> มี
ยังไม่
กัน
พี่บอมมีพี่บอม
ถึงว่าจะพูดต่ออยู่เดี๋ยวจะพูด step ต่อไปให้
เออ อ่า <laughs>
จริงๆเนี่ยคนติดป้ายเนี่ยผมอยากได้ทีมงานอีกทีมงานนึงนะ
อืม
อ่า
ที่เห็นติดกันผมว่าทีมนี้เก่งจริง ที่ติดป้ายเนี่ย
อืม
พระเยซูอะฮะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหอยู่สูงมากแบบไม่มีใครไปสอยได้นะพี่กุ้งสังเกตไหม
เก่ง
เขาขึ้นไปติดได้ยังไงบางทีอยู่โอ้โหต้นไม้สูงๆต้นยางนาหรือไม่ต้นอะไรที่สูงจริงๆโอ้โห
เออ เออ
บางทีก็มีบางจุดนะคะพี่บอมก็เหมือนเขาติดกลางไฟแดงอะ
ใช้เครนหรือไง ครับ
อืม
เออ
แต่คงจะไปติดตอนดึกมากอะประมาณสักตีสองตีสามหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ
ถ้าเราติดเองเนาะผมให้ไปสังเกตเอาว่า
ครับ
อืม
มุมไหนที่คนมองเห็นชัด ระยะเนี่ยผมมองว่าไม่สำคัญ
อืม ครับ
อืม
เพราะตอนผมติดเองอย่างไฟแดงเลี้ยวเข้าเนี่ย
อืม
อืม
เขามองอะไรก่อนเขามองเสาไหนก่อนเขามองมุมไหนก่อนอัน
อืม
อืม
เนี้ยผม